เคครับผมสวัสดีครับวันนี้เราจะมาแก้ logitechghub กันอีกแล้วนะครับผมในส่วนคลิปแรกนั้นเราได้ แก้ในส่วนของ Appearance กันไปแล้วหากมันยังไม่ได้ มันก็จะเกิด แบบนี้กันเลย เราจะลองกดที่ logitechghub แล้วก็บางทีมันก็จะเป็น มืดดำไม่มีอะไรเลยบางทีมันก็จะหมุนหมุนวนวนอยู่อย่างนี้นะครับวิธีแก้ก็คือเราก็จะลองปิด logitechghub กันก่อน แล้วก็ไปที่ คลิกขวาที่ Start แล้วก็ Setting ก็ไปที่แอป แล้วก็เราไปที่ Optional Feature แล้วก็จะ ว่าจะค้นหาใน App Feature แล้วก็พิมพ์คำว่า Media Feature Pack ตัวนี้นะครับแล้วก็เราก็จะลองดาวน์โหลดกันดู รอกันสักพัก หลังจากนั้นเราก็จะลองรีสตาร์ทเครื่องอีกสักครั้งนะครับ สตาร์ทกันเสร็จแล้วนะครับเราก็จะลองมาเปิด หลังจากที่เราใส่ MediaTek กันแล้ว Media Feature Track จะลองดูว่ามันขึ้นไหม โอเคนะครับผมสำหรับตัวนี้มันก็ขึ้นอย่างเป็นทางการกันแล้วนะครับ ไฟก็ขึ้นขึ้นมากันหมดเลย นะครับ สำหรับแก้กันครั้งที่สองมันก็เป็นแบบนี้เราก็สามารถเปิดดูได้เลยนะครับขอบคุณสำหรับคำติดตาม ติดตามอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์กันมาสำหรับปัญหาต่างๆของ logitechghub นะครับผมหากมีเวลาผมก็จะ ทำกันอีกขอบคุณครับผม